มา say hi ทุกคนวันนี้นะคะ ตามพ่อกับแม่มากินอาหารเกาหลี เดี๋ยวเรามาดูอาหารเกาหลีที่ร้าน saemaeul กันนะคะ นี่เลยเครื่องเคียงต่างๆ สิ่งนี้คือของโปรดคุณพ่อนะคะ ผักสลัดนะคะ น้ำจิ้มที่แม่ชอบมากๆเลยค่ะพริกกับเกลือ พริกไทยกับเกลือค่ะ
พริกไทยกับเกลือ
นี่เลยสามชั้นของเราวันนี้เราจะเติมไขมันเข้าไปในช่องท้องเราแบบจุกๆค่ะ นี่นะคะ เราไม่ต้องย่างเองเลยนะคะ มีน้องพนักงานมาย่างซุปกิมจินะคะนี่กำลังเริ่มคลุกสาหร่ายแล้ว ก็คลุกคลุกคลุกลงไปค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้หอมค่ะ หอมอันนี้ค่ะ หอมสามชั้นย่างนะคะ เรากินแบบเกาหลีนะคะ เราต้องคลุกทุกอย่างลงไปค่ะ ฉ่ำๆน้ำฉ่ำๆซอสเต็มๆนะคะ ขอชื่อเมนูอีกทีได้ไหมคะ
ซุปกิมจิหมู7 นาทีค่ะ
ซุปกิมจิหมู7 นาทีค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ขอเป่าก่อนนะคะ อร่อยมาก